สำนักข่าวเอเชียเซนติเนลของฮ่องกงเสนอข่าวการเลือกตั้งในประเทศไทย โดยเริ่มจากการวิเคราะห์แผนหาเสียงของพรรคเพื่อไทย ตั้งแต่การชูนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป พร้อมสโลแกนทักษิณคิดเพื่อไทยทำ ว่าเริ่มส่งผลในแง่บวกกับพรรคเพื่อไทยแล้ว เมื่อผลการสำรวจคะแนนนิยมจากประชาชน หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสี่ คน โดยสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้า เมื่อวันที่ เก้า มิถุนายนที่ผ่านมา แสดงให้เห็นว่าพรรคเพื่อไทยมีเสียงสนับสนุนร้อยละ ยี่สิบห้าจุดสี่ ในขณะที่พรรคประชาธิปัตย์มีเสียงสนับสนุนเพียงร้อยละ สิบแปดจุดสาม ด้วยคะแนนเสียงที่ยังคงห่างกันไม่มากนัก ทำให้สองพรรคใหญ่ไม่ชนะกันอย่างเด็ดขาด ดังนั้นผลประโยชน์จึงน่าจะตกอยู่กับพรรคเล็กที่มีอำนาจในการต่อรอง โดยเฉพาะพรรคภูมิใจไทยของนายเนวินชิดชอบ ที่แม้ก่อนหน้านี้ทางพรรคเพื่อไทยและพรรคภูมิใจไทยจะออกมาประกาศว่าไม่มีทางร่วมรัฐบาลกันอย่างเด็ดขาด แต่นายโสพลสารัมได้ให้สัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์บางกอกโพสต์ก่อนหน้านี้ว่า เป้าหมายของภูมิใจไทยคือการเป็นรัฐบาลไม่ว่าฝ่ายไหนจะชนะ ดังนั้นจึงเป็นไปได้มากที่หากพรรคเพื่อไทยได้คะแนนเสียงมากกว่า เนวินจะเปิดการเจรจากับพรรคเพื่อไทยทันที คำถามที่ดูเหมือนจะสำคัญยิ่งกว่าคือ กองทัพจะเคลื่อนไหวอย่างไรต่อไปเนื่องจากทหารยอมรับไม่ได้ที่พันตำรวจโททักษิณชินวัตรจะกลับเมืองไทย เพราะกลัวว่าพันตำรวจโททักษิณจะแก้แค้นด้วยการจับกุมตัวทหารที่ก่อการรัฐประหารเข้าคุก แม้ว่าก่อนหน้านี้นางสาวยิ่งลักษณ์จะประกาศว่าจะนิรโทษกรรมให้กับผู้ก่อการรัฐประหารทุกคนก็ตาม สิ่งที่แน่นอนที่สุดก็คือไม่ว่าพรรคใดจะชนะ ความแตกแยกในสังคมก็ยังคงอยู่เช่นเดิม หากพรรคเพื่อไทยชนะการเลือกตั้งกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยก็คงจะไม่ยอมเหมือนที่ผ่านมาในอดีต ในขณะที่หากพรรคเพื่อไทยไม่ได้จัดตั้งรัฐบาล กลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.ก็คงไม่ยอมให้ชัยชนะถูกพรากออกจากมือพวกเขาอีกครั้ง ส่วนกองทัพก็คงจะพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้กลุ่มอนุรักษ์นิยมได้อยู่ในอำนาจต่อไป ซึ่งน่าจะนำมาสู่ความไม่พอใจของผู้มีสิทธิเลือกตั้งทุกคนจนอำนาจอาจจะกลับมาตกอยู่ในมือของนายเนวินเพื่อใช้ต่อรองอีกครั้ง แต่ปัญหาสำคัญที่สุดที่ว่าผู้ชนะหรือฝ่ายไหนจะนำประเทศไทยให้กลับเป็นหนึ่งเดียวกันได้หรือไม่ เป็นเรื่องที่ต้องรอดูกันต่อไป